รีวิวหนัง Transformers one ยุคใหม่แห่งโลกหุ่นยนต์เข้าถึงง่าย Impact เต็ม Energy ล้นๆ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับผมจะพาเรานะครับเข้าไปสำรวจดาวไซเบอร์ตรอน บ้านเกิดรากเหง้าต้นกำเนิดของเหล่าออโตบอทและดีเซปติคอนในแง่ที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับผมและหนังจะทำให้เรารู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร นอกจากนั้นนะครับผมหนังนะครับก็จะพาเรานะครับไปเจาะลึกกับตัวละครเอกที่เรารู้จักกันมาอย่างออปติมัสไพรม์หรือเมกาตรอนทั้งในแง่ความสัมพันธ์วิธีคิดและสาเหตุว่าอะไรหรือทำไม พวกเขาถึงต้องกลายมาเป็นศัตรูคู่แค้นอาฆาตกันจนถึงปัจจุบันกันแน่ ความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์รอบสื่อในระบบ IMAX ไปนะครับผมบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคือ New Era หรือยุคสมัยใหม่ของ Transformers อย่างแท้จริงครับผมเพราะว่าหนังนะครับนำเสนอความเป็นฮีโร่ที่มีความสมัยใหม่มี story ของเนื้อเรื่องที่มีความเข้มข้น แต่ก็ทำให้เข้าถึงง่ายด้วยมุกหนังนะครับที่เรียกเสียงฮาได้พอดีและถูกจังหวะมากๆแบบไม่รู้สึกว่ายัดเยียดเลยบวกกับฉากแอคชั่นที่จัดเต็มทรงพลังเอามากๆ และเรื่องนี้นะครับผมก็นำเสนอตัวละครหลักได้มีความเป็น iconic มากๆ โดยตัวละครหลักทั้ง สี่ คนนะครับมีความ unique เฉพาะตัวให้เราเนี่ยจดจำได้อย่างชัดเจนผ่านดีไซน์ character ตัวละครรวมถึงเสียงพากย์ตัวละครนะครับที่มีทั้งพี่คริสเฮมเวิร์ธสการ์เลตโจแฮนเซนและนักพากย์คนอื่นๆเข้ามาบอกเลยว่าพวกเขานะครับเข้าถึงตัวละครได้อย่างดีมากๆทำให้ตัวละครเนี่ยมีชีวิตและมีพลังขึ้นมาสุดๆเลยล่ะครับผมเรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากตัวละครเท่แล้วเรื่องนี้ในแง่เนื้อหานะครับมันก็เป็นหนังแอนิเมชันที่สามารถดูได้ทุกวัยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยล่ะครับผมและภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมสำหรับผมในตอนนี้นะครับมันคือ top tier แอนิเมชันของปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับทุกคนโดยเรานะครับผมจะได้เห็นการเนรมิตแอนิเมชันเนี่ยที่มันไปสุดกว่า live action ในทุกๆแง่ทั้งภาพ visual สถานที่ดวงดาวที่หนังนะครับเนรมิตได้อย่าง epic ตระการตามากๆ และบทนะครับที่เราจะได้เห็น story ที่มันเป็นหุ่นยนต์ pure ๆ ที่จะระเบิดความมันของเรื่องราวออกมาให้มันสุดขีดเต็มที่จนถึงจุดไคลแม็กซ์เลยทีเดียวล่ะครับผมและทุกคนนะครับจะหลงรัก Transformers one อย่างแน่นอน ตัวหนังนะครับจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง